สวัสดีค่ะทุกคน เห็นนี่ไหมคะอุปกรณ์ทำขนมนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้เด็กจิ๋วกำลังปิดเทอมอยู่นะคะ เด็กจิ๋วก็เลยชวนเพื่อนบ้านมาทำขนมกันเอง ช่วงนี้ก็จะมีรายการทำขนมมานะคะ ก็คือเพื่อนบ้านของเรายินดีต้อนรับเพื่อนบ้านของเราทะเลนิตานั่นเองแชงแชงแชงก็คือที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยก็เพราะว่าตอนอยู่บ้านเก่าก็ไม่ได้ใกล้กันมาก
อยู่ติดกันเลย
แต่พอมาที่บ้านใหม่เนี่ยค่ะ นี่อยู่ตรงหน้าปากเอ้ยตรงข้ามกันนี่เองนะคะ
ตรงข้ามซอย
ตรงข้ามซอยนะคะ แบบผ่านถนนใหญ่ไปปุ๊บเลี้ยวเข้าไปก็เจอบ้านนิตาเลยนะคะนี่เครื่องทำโดนั
โดนัท
ทวันนี้เราจะมาทำโดนัทนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ยังไม่ค่อยจะรู้ว่ามันทำยังไง ตอนนี้ผู้ช่วยเราก็ได้กลับมาแล้วนะคะ เย้ เมื่อกี้ผู้ช่วยเดินทางไปซื้อเนยไปซื้อไกลมาก
ไกลมาก
ไปซื้อที่ไหนมาคะ
นิวยอร์ก
ไปซื้อที่ไหนมาคะ
ข้างบ้านนี่แหละค่ะ
ไปซื้อข้างบ้านเดินไปห้าก้าวก็ถึงแล้วค่ะ
ข้างบ้านเขาเป็นร้าน ขายอุปกรณ์เบเกอรี่อ่ะแล้วนี่ใครเอาพริกกับเกลือมา
นี่
หนู
นี่ตามมา
ไม่ได้ใช้เลย
ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ มีไข่ มีเนย มีแป้ง ครบหมดทุกอย่าง
อ่ะขั้นตอนแรก
เรามาเริ่มทำแป้งกันดีกว่านะคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนที่ยังไม่เกี่ยวข้อง
ขั้นตอนแรกคืออะไรคะ ไข่ไปสามฟองนะคะสามฟอง
น้ำตาล
อ่ะตอกไข่ไก่สามฟองเสร็จแล้วใส่น้ำตาลลูกน้ำตาลร้อยกรัม
อ่า ใส่น้ำตาล
หมดเลย
น้ำตาลร้อยกรัมนะคะ
เออเราหมดเลยเพราะว่านั่นคือ
เราตวงไว้หมดแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
นั่นคือชั่งไปแล้วอ่ะแล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ
แฮกหรือแหก
ตีให้เข้ากันเลย
เราตีเหมือนทำไข่เจียวหวานๆนะคะทุกคน
อืมนมจืดเจ็ดสิบห้ากรัมนี่
ใส่เลย
อ่ะเข้ากันแล้วนะอ่ะ
เออเริ่มเข้ากันแล้วค่ะ
นี่แม่ชั่งมาละใส่เลย
เธอใส่เลย เธอใส่เลย
อ่ะพิมพ์ใส่
เท่าไหร่นะคะเจ็ดสิบกรัม
เจ็ดสิบห้ากรัม
เจ็ดสิบห้ากรัมอ้าว
เสร็จแล้วก็เกลือป่นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา
เกลือป่นอยู่ตรงนั้น
ที่มันน้อยๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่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 
นี่เกลือนะคะ
นิดเดียวหนึ่งส่วน
ต่อไปใส่อะไรคะแคมุน
ใส่เนยละลาย
อืม
นี่นี่
เราจะต้องใส่เนยเนยคืนเป็นเนยเค็มอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาไปละลายนะเอ่อเข้าไมโครเวฟก็ได้เจ็ดสิบห้ากรัม
เราไปใส่เนยละลาย ไปเข้าไมโครเวฟ สี่สิบห้ากรัมเท่านมเมื่อกี้เลยค่ะ
อืมอ่ะใส่เลยค่ะ
พิมพ์ใส่เลย
เทเลยทีเลยค่ะเทมือเทเลยค่ะหนูกลัวร้อน
แม่เทอ่ะ
อ่า
เราต้องคนไปตลอด
วิกลิ่นเนยหอมมากอืมผงฟู หนึ่งจุดห้าช้อนชานะคะใส่คนคนคน
อ่า ใช่ กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชา
กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชานะคะทุกคน
อืมแล้วต่อไปสำคัญเลยนะแป้งเค้กระวังมันฟุ้งแป้ง
แป้ง
แป้งเค้กเท่านั้นใช่ไหมคะ
เค้ก ร้อยห้าสิบกรัม
ร้อยห้าสิบกรัม
อ่าเนี่ยบอกให้เบาๆฟุ้งแล้วเห็นไหมอ่ะตอนนี้จริงๆแล้วอ่ะเด็กๆทำนะต้องระวังเพราะมันร้อนถ้ามีไม้อ่ะก็จะดีแบบที่อย่างเงี้ยแต่ไม่มีก็เอาเนี่ยนี่ก็ได้ทาเนย
อืม แล้วใส่เลย ใช้ทิชชู่ทาเนยไปนะคะทุกคน
บางๆทาทั้งบนและล่าง
นี่ค่ะหั่นไส้กรอกเรียบร้อยแล้วค่ะ
เราก็ใส่ผลไม้ไปก่อนอย่างนี้
ผลไม้ดังชูชาชูชาเลยค่ะผล
ใช
มั่นจะ
ไม้
อ่าสมมติเอาผลเอาผลไม่เป็นไรเอาผลไม้หนึ่งอันก่อนนะอีกอัน
ละลายไหมคะเนี่ย
ไง
หนึ่งเอาไส้กรอกอ่ะเดี๋ยวหนูช่วยกันใส่เลย
อ๋อได้ค่ะได้
มา
หนูหนูจะเอาอะไร
อันนี้ใส่ไส้
เราใส่มาร์ชเมลโล่
ช็อกชิพนะคะทุกคน
อุ้ย choc chip ต้องใส่ทีหลังไม่งั้นมันจะละลาย
อ้าว
choc chip ต้องใส่ทีหลังมันเมลโล่ด้วย
ไม่มัดเมโลก็เหมือนกัน
sorry
เอาไส้กรอกแค่ทำ
มาเราใส่ลูกเกดก่อนแล้วกันค่ะ
อืม
เด็กจิ๋วก็ไม่รู้
ขอใส่ไส้กรอก
อ่ะ
ว้ายเกือบโดนลวก
อ่ะอ่ะนี่ตาอ่ะ
แต่โชคดียังไม่โดนนะคะทุกคน
อ่ะอ่ะอ่ะเร็วเร็วเร็วมันดีด
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยแค
แล้ว
เป็น
มุนมันดีดมันดีด
มันดีดมันดีด เอาแย่งกันใหญ่เลยเอา อ่ะคราวนี้นะอ่ะแล้วอีกอันใส่อะไรลูก
ตายแล้วตายแล้ว
ใส่
ฮะมัชเมลโล่มัชเมลโล่ยังไม่ได้
ใส่
มันไม่ต้องใส่ทีหลังใส่ทีหลัง
ใส่เลย
หยอดไปนะคะ เลยที่อย่าหยอดให้ให้มิด เอาแค่นี้พอ
ใช่
เดี๋ยวมันจะพองใช่
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะฟู
แล้วก็ใส่มาร์ชเมลโล่ได้ไหม
ใช่ อ่ะ
เฮ้ยเยอะไปเปล่า
อุ้ยพิมพ์ทำไมหนูใส่ choc chip ไปตรงเม็ดที่อัดรูตรงกลางอ่ะ
<laughs> ตรงกลางเลยอ่ะ
ไม่ก็หนูตกยังไม่ได้เคลียร์ลงเลยค่ะ แต่ว่าแคมุน
ขอลอง
ไม่ไม่อ่ะต่อไป
ตอนนี้จะใส่มัชเมลโล่ก่อนค่ะ
อ่ะ มัชเมลโล่
เว้ย
ดูดิ โอ้โห พิมพ์ มันไปอยู่กับลูกแก
ไม่เป็นไรค่ะ mix mix and match
อ่ะอันนี้ตาหยอดหยอดหยอดหนูอยากหยอดแป้งใช่ไหมอ่ะอ่ะโอเค
ได้ค่ะได้ค่ะใช่ค่ะประมาณไหนคะประมาณนี้
นั่นแหละหนูหยอดหยอดให้เท่านี้ค่ะ อ่า
นะคะ
ค่อยๆหยอดไป อย่าอย่าเยอะเพราะไม่งั้นมันจะล้น
ขอหยอดบ้าง อืม เดี๋ยวขอหยอดบ้างนะคะ
อย่าไปปิดรูตรงกลางสิหยอดให้เหลือรูตรงกลางไว้
ได้ค่ะ
อ่า แค่นี้แหละพอแล้วลูก
mix fruit
อุ้ยปิดรู
พิมพ์อย่าปิด บอกว่าอย่าปิดรู
เหมือนเรา
ปิดรูไม่บอก
มันไม่ใช่โดนัทแล้วล่ะ
เดี๋ยวมันไม่ใช่โดนัท อ่า อย่างนี้เข้าใจไหม
อืม
อ่า อย่างนี้ อ่า เสร็จแล้วก็บึ๊กขึ้นมา
อ๋อ
อ่า อ่า หยอดอีกสองรูเลยเราจะได้ปิดละ
มา เดี๋ยวเราเป็นตากล้องนี่แหละดีสุดแล้ว
เดี๋ยวให้นิตาหยอดอีกรูนึง น้อยเกินอีก
เมื่อกี้ก็เยอะเกิน
พิมพ์ ใส่อีก ใส่อีก เดี๋ยวมันไม่เต็มไม่เป็นวงลูก โอเค โอเค ได้แล้วลูก อ่า แล้วนี่เราก็ปิด แล้วก็รอสองนาที
ดูมาเมโลมันเริ่มพองแล้วอะ
อืม นั่นสิคะ
สองนาทีค่ะ
สรุป สรุปเปิดออกมาเป็นแพนเค้กเป็นแผ่น
แม่ได้กลิ่นหอมๆแล้ว นี่
ใช่
น้องพิมพ์ทำอะไรอยู่มาเร็ว นี่นี่น้องพิมพ์
ยัง มา
อ่ะเปิดแล้วนะ หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อุ้ย
สาม
สาม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ว้า
เฮ้ย วาย
ว
มัชเมลโล่มันไอ้นี่
อุ้ย
มันเละมันเละ
ดูดีอ่ะ
อืม แม่ว่าอีกนิดนึงเนาะมันยังไม่ไอ้นี่
มาร์ชเมลโล่น่าจะต้อง
มันยังไม่เกรียม
เวลานั้นเรา test โดยการแทงเข้าไป
สีมันจะยังไม่นี่
เฮ้ย สุกแล้วนะลูก
แต่สีมันไม่สวยอะค่ะ
เออใช่
อุ้ย
เอาอีกหน่อย เอาอีกหน่อย
โอ้
น่าจะได้แล้วนะคะ
อุ้
ว้าว
อ่า ลองแทะดู
ย
นี่ไง
อุ้ยได้เลยสวยมาก
เฮ้ยสวยสวย
นี่
เลย
อยู่นะ
นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู
สวยอยู่นะคะทุกคน
นี่
นี่นะคะสวยมาก
อันนี้เป็นไส้กรอก
ใช่
อ่า
ไส้กรอกไส้กรอก
อันนี้ไส้อะไรไม่รู้
อัน
อัน
ลืม
นี้ไส้กรอกเหมือน
นี้ mix fruit
กันเอ้ยไม่ฟุตใช่
มีฟูที่พิมพ์หยอดแล้วมันมันหรือนิตาหยอดแล้วมันเต็มรูเห็นปะ
ใช่
มันเลยไม่มีรู
มันก็จะไม่รู้
<laughs> แต่ก็เป็นโดนัทอยู่นะ อันนี้อะไรไม่รู้ลืม
อันนี้ไส้กรอก
อันนี้ไส้กรอกเหมือนกัน อันนี้มีรู อ่า อันนี้ไส้กรอก อันนี้
อันนี้
อันนี้ก็ไส้กรอกทำไมไส้กรอกเยอะจัง
อันนี้ไส้กรอกเอ้ยทำไมมีแต่คนหยอดไส้กรอก
เออ นี่ไส้กรอก
ใช่
อืม
สามอันละ ส่วนอันนี้
อันนี้เป็น choc
choc chip
ช็อกชิปอุ้ยน่า
chip เฮ้ย
วาย
กินเฮ้ย
เฮ้ยน่ากินนะ
หยอด
เออ
ถ้าหยอดให้มัน
ตรงนี
แป้ง
เต็มๆมันจะน่ากิน
แม่ว่าต้องหยอดแป้งก่อนแล้วก็ใส่ choc chip ลงไป
มันจะได้อยู่ตรง
มันจะเหมือน
ให้อยู่ตรงกลางใช่อันนี้อะไรอ่ะ
กลาง
อันนี้ลูกเก
ลูกเก
ลูกเกด
ด
ด
ไม่เลย
อันนี้มัชเมลโล่
ไม่น่าเกลียดมาก
มัชเมลโล่อยู่ข้างหลัง
มา เรามาลองชิมไส้กรอกก่อนนะคะเพราะว่าไส้กรอกมีเยอะมาก
เดี๋ยวตัดครึ่งนะ เราเราก็อยากชิมไส้กรอกเหมือนกัน
นี่ไงคะมีไส้กรอกเยอะมาก
มีหลายอันไส้กรอกน่าจะอร่อยนะ
นี่นะคะ น่ากินมากเลย
มาเราจะมาชิมกัน
เดี๋ยวเราต้องทานเนยอีกนิดนึงเดี๋ยวให้
ร้อนไหม
อืม
อร่อยไหม
อร่อยเหมือนขนมปังไส้กรอกธรรมดาที่มันแบบว่ามีความ
เออทำไมพูดว่าธรรมดาล่ะแม่ลองชิม mixed fruit ดูนะ
เหมือนขนมปังไส้กรอกที่มันร้อนมาก
อืมอร่อย
อืม อร่อยมันหอมผลไม้
ก็วางไว้ตรงนี้
อืม
นี่คือกิจกรรมยาม
แบบลาด
ขอนี่อันหนึ่งนะคะ
ว่างยามปิดเทอมของเด็กนะคะเนี่ย
ไม่ค่ะ
คือเด็กบ้านใกล้กันเพียงข้ามถนนไปก็เจอกันแล้วก็เลยมาโหนี่จัดจานด้วยเหรอนิตาโหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เจอแล้ว แล้วก็ราดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราพอเราทำกิจกรรมการกินเสร็จวันนี้เราจะไปออกกำลังกายด้วย
นี่นะคะเล่นเซิร์ฟสเก็ตค่ะ
อ่าไหน ว้าวนี่
เฮ้ย นี่เธอทำเป็นจุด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 อย่างเงี้ยอืม
เฮ้ยโรยมัดเมลโล่ได้ไหมให้ตา ให้มันเป็นสีสีเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่สนามกีฬา
เอาไม่เลย เฮ้ยนี่ไงแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ปัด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 ไปอย่างเงี้ยให้มันเป็นแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออนึงนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี่นี่
ใจเย็น
คุณคุณอย่าไปยุ่งของเขาคุณอ่ะคุณอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น เราอยากลองใช้ส้อมอ่ะ
อ่าอ่าแล้วจัดจานเขาเรียกจัดจานแบบฝรั่งเศสใช่ไหมลูก
นี่เดี๋ยวหนูขอลองบ้างได้ไหมคะ
ได้
อืมนี่น่ากิน
โอ้ยโหมันอาจจะยากนิดนึงนะลูกเพราะว่ามันจานเล็กหรืออ่าได้ได้พอได้อยู่
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถ้าขีดตรงเนี้ยเละไหม
พังเลย
เอ้ย สวยละนี่ตา
อืม
มันก็
เอ้าโอ้โหสวยงามค่ะใช้ได้ใช้ได้
ของหนูชิ้นแหว่งๆนิ่มๆนะคะ
อ่ะ ของหนูเป็นอะไรอ่ะ
หนูจะเอาไส้กรอกมาราดเฮอร์ชี่
เออเฮ้ย
<laughs>
เออลองแปลกใหม่
เข้ากันเหรอลูก อ่ะลองดูลองดู
แบบ mix and match
อือหือไม่สวยเลยลูก
มาลองชิมไส้กรอกช็อกโกแลตมัชเมลโล่นะคะ
เอ้ยอันนี้อร่อยมาก
เขาเรียกว่าเขาเรียกอะไร
อันนี้คือช็อกโกแลตข้างในของนิตาเป็นช็อกโกแลตใช่ไหม
fusion food อันนี้ของหนู
ใช่ค่ะ
อะไรฟู้ดนะลูก
เป็น fusion food
<laughs> ใช่เหรอไม่น่าจะใช่มั่วมั่วฟู้ดไม่อร่อยหรอกมันจะเข้ากันได้ยังไงไส้กรอกอ่ะปิดคลิปปิดคลิปอันนี้ก็เป็นกิจกรรมยามอีกอย่างหนึ่งยามปิดเทอมทำง่ายๆนะให้เด็กห่างไกลจากจออ่าโอเค
อร่อยมากค่ะ อืมอร่อยมากค่ะทุกคนไปลองทำกันดูนะคะ
อ่ะ ของนิตาอร่อยเนาะโอเคอ่ะปิดคลิป
สำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย